ยกที่หนึ่ง ขวา เอากับแสนเก่งธีรทรแสนเก่ง แสนเก่งธีรทรสับสับแสนเก่ง ธีรทร โอ้มีลูกขวางหน้าแสนเก่ง แสนเก่งมีลูกขวางหน้าด้วยเอา ธีรทร ห้ายกขวาแสนเก่งธีรทร ยับขวาไปแสนเก่ง ขวาลำตัวแสนเก่ง เดินธีรทรยับแสนเก่งขวาหลุด โอ้โหสิทธิ์จองชัยครับฉายาเก่งลืมกางเกงใน เดินเข้ามา ใกล้ๆย่ามวยไทยหนองกุลาบ้านเราครับ ตามสไตล์ของท่านกำนันพยุงพุ่มแทนพร้อมด้วยคณะบริหารงานของ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุลาบ้านเราจึงเอื้อเฟื้อสถานที่ในการจัดการแข่งขันวันนี้ ขอบคุณท่านสมาชิกองค์การบริหารตำบลและท่านผู้ใหญ่บ้าน รวบตีธีรทรแสนเก่งขวางขวางขวาง โอ้ขวางกดลงไม่ตีครับแสนเก่ง ชก โอ้น่าติดตามผลงานของทางด้านแสนเก่งครับมีลูกขวางหน้ากดยก เอาแล้วพวกเรา เข้ามา เอาธีรทรแสนเก่งธีรทร ธีรทรตีธีรทร ขวางอีกแล้วครับแสนเก่งขวางหน้าธีรทรตี โอ้จับทรงมวยสวยครับทางด้านแสนเก่งแต่จับแล้วไม่ตีเนี่ยครับ ขวางหน้าแต่ไม่ตีครับทางด้านแสนเก่ง
ไม่มีอะไรเอิร์ธไม่ต้องกลัวเออนี่
ใกล้ๆขวาธีรทร ไม่แต่งครับธีรทรไม่แต่งตัว ดูต่อไปจอมโวกับทางด้านของสินสมุทรมาได้เลยครับ จอมโวสินสมุทร แสนเก่งธีรทรธีรทร รวบตีธีรทร เดินเข้ามา แสนเก่ง ขยับธีรทรธีรทร กรรมการสับ ธีรทรเจาะ แสนเก่งเดิน ธีรทร ขยับเข้ามาใกล้ๆครับแสนเก่ง ไม่ถึงอีก เทียบ ตั้งกำแพงจิ้มมา ต่อยหมัดต่อยหมัดหมดยก เอาแล้ว มาบนเวที เอาครับเข้ามาธีรทรแสนเก่งแสนเก่งธีรทร ขวาแข้ง ยังไม่ออกอาวุธครับแสนเก่งยังทรงมวยทำสวยอยู่ครับ ยังทรงมวยสวยอยู่ ขณะที่ธีรทร คอยต่อเท้าเครื่องธีรทร ไม่แต่งตัวแล้วครับธีรทรนี่เปิดใส่อย่างเดียว เข้ามา เร็วเจาะขวาธีรทร แสนเก่ง แสนเก่งเอาธีรทรต่อยแสนเก่งหัก ขวาง ตีธีรทร ชก ขยับ ทรงมวยสวยจริงๆครับแสนเก่ง เหลี่ยมเชิงไอคิวสายตาอาวุธเนี่ยครับขวาแข้ง ถีบขวายาวๆธีรทร ขยับเข้ามา ขยับเข้ามาธีรทร เร็วยกสามแล้วเร็วขวาธีรทร
ขวาต่อยขวาเตะขวาต่อยขวา
ถีบแสนเก่ง หมดยก เอาแล้ว มา ยกสี่ แสนเก่ง เอาธีรทร ธีรทร แสนเก่ง ลูกเตะ ตี ธีรทรธีรทร เอาธีรทร เตะขวาธีรทร ใกล้ๆเลย ไม่ถึงอีก เดิน ธีรทรแสนเก่งถีบแสนเก่ง ธีรทร
เอาเอาเอา
กดธีรทร แสนเก่งตี เอาลูกขวาง เอารอพี่เลี้ยง ธีรทรมองหาพี่เลี้ยง เร็ว เร็ว ชก ชก ไม่ถึงอีก แสนเก่งธีรทร ธีรทร ขวาสับหน้าแสนเก่ง แลกแลก เดิน เดินปล่อยเกมเข้ามาธีรทรเจาะขวามา ธีรทร ตีธีรทร ลูกหักเหลี่ยมไม่ลงหมดยก เอาแล้วอ้าวรถกนห้าห้าสองพิษณุโลก เจ้าของรถยกมาสนามหน่อยครับกนห้าห้า สองครับ ตี หักล็อก สับ รวบ แยก ใกล้ๆเลย แสนเก่งแสนเก่งแสนเก่งธีรทรตบ รวบในธีรทร เอ็ด แยกแยก โอ้มีปัญหากางเกงแล้วครับทีทางด้านแสนเก่งกางเกงหลวมครับ ยอกขาแสนเก่งรวบจับใน เบส ต่อยหมัดต่อยหมัดธีรทรธีรทร ล็อกแสนเก่งตีไม่ตีเอ้าไม่ตีครับสับ พยายามจะกดขวางหน้าลง ไม่เข้าครับธีรทรแสนเก่งที ธีรทรตี ดึงยืดแยก แสนเก่งทีธีรทรตบ รวบ ยืดยืดตี แยกแยก เดิน โอ้โหหมดยกสุดท้าย เดี๋ยวรอผลการให้คะแนนของกรรมการ สองแควสยามครับ วันนี้เราใช้กรรมการชุดเพชร สองแควสยามจากเมืองสองแควบ้านเรา รับใบที่หนึ่งรับใบที่สองและรับใบที่สามไปไหนครับท่านผู้ชม ธีรทร โอ้โหแสนเก่งครับ แต่งตัวสวยแต่งตัวงามแต่ไม่ตีเนี่ยครับ เอา โอ้โดนแล้วผู้ใหญ่ค่าตอบแทนเดือนนี้โดนแล้ว